รหัสดาว 78 รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ดาวเกตุกระตุ้นครึ่งปีหลัง ส่งผลอย่างไรมีผลอย่างไร ครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับแหมเห็นแล้วเหนื่อยครับ <laughs> เห็นแล้วเหนื่อยนะครับ แต่ว่าเป็นการเหนื่อยที่เรียกได้ว่าผมว่าได้เงินนะครับ ได้เงินแล้วก็คุ้มเหนื่อยกับสิ่งที่ตัวเองจะต้องทำไปนะครับ แต่ถามว่าเหนื่อยขนาดไหน โอ้โห ผมว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ จังหวะที่ดาวเกตเนี่ยนะครับ ในจังหวะแรกเนี่ยนะฮะยังกระตุ้นกันอยู่ที่ภพสัจชะอยู่ เรียกได้ว่าโอ้ยอันนี้แหละครับแม่จังหวะที่คนที่เขาเคยให้การสนับสนุนนะครับ และให้การเกื้อหนุนกันมาแต่เก่าก่อนนี่จะย้อนกลับมานะครับ ดังนั้นกลับมาไม่ได้มามือเปล่านะครับ ไม่ได้มามือเปล่านะครับ แต่เอางานเอาการเอาอะไรต่างๆมาด้วยนะครับ แต่ถามว่างานยากไหมโอ้งานยากนะครับ งานยากทีเดียวนะครับ เพราะว่าจังหวะแรกนะครับ ก็จะเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่าเกิดการเล็งกันของดาวกันอยู่นะเกิดการเล็งกันของดาวกันอยู่ ได้ลาภครับ ได้ลาภได้ผลได้เงินได้ทองนะครับ แต่โอ้โหเรียกได้ว่า เหนื่อยกันอุตลุดทีเดียว จังหวะต่อมานะครับ เกตก็จะขยับเข้าสู่ภพการเงินของท่านนะครับ ไปจังหวะตรงนั้นนี่เรียกได้ว่าไปจ้าเอกับนะดาวอาทิตย์นะฮะเจ้าเรือนภพสัญชาพอดีนะครับ มีความเป็นมหาจักรโอ้หนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้าโอ้ยไม่รู้จะขนาดไหนนะครับ ความเป็นมหาจักรนี่นะครับ แล้วยิ่งมาอยู่ในภพการเงินด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าทำให้เงินทองเนี่ยมีการหมุนเวียนกันอย่างยิ่งแถมมาเจอเกตนะครับ มาร่วมด้วยช่วยกระตุ้นแบบนี้แล้วก็บอกได้เลยครับว่าไม่อยู่นิ่งครับ ไม่อยู่นิ่งต้องมีการค้าต้องมีการขายต้องมีการแลกเปลี่ยน ต้องมีการเรียกใช้ตัวท่านอย่างแน่นอนนะครับนะของอย่างนี้มันไม่ใช่ของทำกันเปล่าๆของอย่างนี้มันไม่ใช่ของทำกันฟรีๆนะครับ อืมใช้ได้ครับใช้ได้นะฮะจังหวะถัดมานะครับอ้าวจะเห็นว่าอย่างนั้นไม่พอเหนื่อยไม่พอโอ้ดาวศุกร์มาอีกนะครับศุกร์มาเป็นราชาโชคในภพการเงินอีกรอบหนึ่งแต่ผมว่าคราวนี้อาจจะเหนื่อยน้อยหน่อยนะครับนะครับเพราะว่าดาวการเอ่อดาวอาทิตย์เขาไปเป็นเกษตรนะครับ ก็เรียกได้ว่าอุดหนุนกันเต็มที่นะครับ การเจรจาการต่อรองการอะไรต่างๆนี่ผมเชื่อว่ามีความชัดเจนนะครับ มีความชัดเจนนะครับ คุยกันได้นะครับ อะไรอะไรก็คุยกันได้ คุยให้ขาดคุยให้เรียกว่าไม่ต้องมีหมกเม็ดนะครับ เพราะตัวท่านเองเนี่ยเรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อทำการค้าการขายเกิดมาเพื่อทำการเจรจาอยู่แล้วนะครับ การติดต่อสื่อสารเป็น เรื่องถนัดนะติดต่อสื่อสารเป็นคีย์ที่สำคัญของท่านนะครับดังนั้นขอให้เรียกว่าใช้จุดแข็งตรงนี้ให้เป็นประโยชน์มันก็จะมีเหนื่อยๆหน่อยนะครับเพราะว่าดาวเกตเนี่ย จะขยับเดินเนี่ยทับไปเรื่อยนะครับตอนนี้ก็เรียกว่าแค่ช่วงครึ่งทางนะครับของครึ่งปีหลังเนี่ยก็ ก็จะอยู่ในภพการเงินแต่หลังจากนั้นแน่นอนครับทับลัคนาครับ ทีนี้ก็แล้วแต่นะครับบางคนก็มีดาวเดิมอยู่นะครับก็อยู่ตรงนั้นอยู่ถ้าเกิดตรงใครไม่มีดาวเดิมอยู่ก็โล่งๆฮะก็แก้เรียกว่ากระตุ้นกันพอหอมปากหอมคอนะครับไม่ไม่มีคู่ดาวอะไรที่ดุเดือดสักเท่าไหร่ <laughs> แต่ถ้ามีนี่แล้วก็โอ้ผมว่าก็เอาเรื่องอยู่ทีเดียวดาวจะไปเรื่อยนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะช่วงเดือนธันวาคมนะครับ ดาวเกตก็จะเข้าไปอยู่ในภพวินาศนะครับภพวินาศเองก็จะมีดาว มฤตยูรออยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็พอจะเป็นที่คาดหมายได้นะครับว่าความด่วนของเรื่องราวความเอ่อเขาเรียกอะไร ยังยังไม่อยากใช้ความยุ่งคำว่ายุ่งยากนะครับใช้คำว่ายุ่งก็พอนะครับยุ่งก็พอนะครับไม่ไม่ยากนะครับเพราะว่าการทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับการงานเป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ย มีคู่หูคู่เคียงคอยร่วมมือด้วยนะฮะยังไงเสียเนี่ยถึงจะยุ่งขนาดไหนก็ยังจะต้องผ่านไปได้นะครับด้วยการร่วมแรงร่วมใจและร่วมมือกันนะครับดาว สุดท้ายนะครับพอสิ้นปีนะครับ พอสิ้นปีเนี่ยจะไปกระตุ้นนะพระราชาโชคที่อยู่ที่ภพลาภะนะครับเรียกว่าโอ้โหปีหน้าฟ้าใหม่เนี่ยนะครับเริ่มต้นกันแบบดีจริงๆนะครับวันที่หนึ่งมกราคมเลยทีเดียวนะครับโอ้โหเฮงๆกันเลยทีเดียวนะครับการเริ่มต้นนะครับแบบนี้เนี่ยครับผมว่าเป็นเรื่องดีนะครับแหมเกตมากระตุ้นพฤหัสราชาโชคนะครับที่ภพลาภะโอ้ยผมบอกได้เลยว่าเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีดังนั้นไม่ว่าจะเหนื่อยสักเพียงไรในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับยังมีเรื่องดีๆนะครับรอท่านอยู่นะครับในปีใหม่อย่างแน่นอนก็ขออวยพรนะครับให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับฝ่าฟันอุปสรรคได้รับเงินรับทองกันมากๆทั่วหน้ากันทุกทุกท่านเลยนะครับผม